หลังคา PU โฟมมาแล้วนะคะ ต้องลองแผ่นทุกอันกันรอยค่ะ เดี๋ยวยกทีละแผ่นทีละแผ่น ใช้เวลาสั่งประมาณอาทิตย์หนึ่งอะค่ะ อันนี้ฉนวนกันความร้อนได้เป็นหลังคาแซนด์วิชนะคะ เป็นเมทัลชีทประกบ PU โฟมอีกทีนึงค่ะ คือแซนด์วิชนะคะ ประกบหน้าประกบหลัง อันนี้อยู่ข้างบนนะคะ ข้างล่างเราจะเป็นสีขาวอีกที ต้องขนมาทีละแผ่นทีละแผ่นนะคะ
ลื่นไหม
อืม
ลื่นไหม
อะไรนะ
ลื่นไหม
ลื่น
ตอนลองก็จะเนี่ยค่ะ ลองข้างล่างแล้วประกบอย่างเงี้ยนะคะ ประกบ
ต้องไปหาสี
ไทยน่ะลื่นไหม
อย่างนี้นะคะ เนี่ยค่ะ เวลายกมาก็จะยกมาประมาณนี้ยกสองคน ไม่ให้เกิดเป็นรอย ค่อยๆยก ยกเสร็จแล้วก็จะเอาใช้แผ่นรองอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ ละเอียดมากต้องใช้กัน3คนช่วยประคองเวลาลงนะคะ ไม่เป็นรอยเลยค่ะ แบบนี้เลย
ไหนสีขาวแบบ
เนี่ยค่ะ
ไม่ต้องใช้ฝ้า
ของปิ๊กนี่บ้านของปิ๊กนี่ก็สั่งประมาณ6
ไม่ต้องใช้ฝ้าเลย
เมตร 15ค่ะ6 เมตร 15 12 แผ่น นี่ก็ลองอีกทีหนึ่ง
ว่าแต่สีขาวนี่แหละครับ
สีขาวอยู่ในบ้าน
<laughs> ข้างล่างก็จะเป็นสีขาวอย่างนี้นะคะ
ข้างล่างใช่กลัวเป็นรอยครับ
นี่ค่ะ สีขาว ข้างบนเป็นสีเทาเข้ม เดี๋ยวรายละเอียดยังไง
เนี่ยฝ้าไปบุญ
ไหน
เนี่ยผ้าห่มทุกชนิดเธอลงมาเถอะ
จะเนี่ยส่วนด้าน
ข่อยหัวก็เห็นนี่นะฝ้าอย่างสิ
หลังเนี่ยเป็นฝ้านะคะเราสั่งสีขาว เนี่ยค่ะ เป็นฝ้าในตัว PU โฟม ก็จะเป็นแบบนี้เป็นรุ่นใหม่
เดี๋ยวมุ่งเสร็จแล้วจะรีวิวอีกครั้ง
ค่ะ เดี๋ยวมุงอีกเสร็จแล้วก็จะรีวิวอีกทีนะคะ การยกนี้ก็
ค่อยบินมาเปล่าครับ
ไม่มาอีกครับ
ได้เรียบร้อยนะคะ ต้องช่วยกัน3คนแบบนี้ ทีนี้ก็ประกบอีกทีหนึ่งประกบ
ก็เหลือครอบนะ ครับ ครอบกับสกรูนะ
ทำไม่ให้เป็นรอยนะคะ
สกรูนี่คมไหม คม คมครับ
ใหม่ทุกตัวครับ
คือสั่งมานี่ก็คือสกรูก็ต้องพร้อมด้วย
ไม่ของผมซื้อของโปรมาผมต้องมารับใหม่ทุกตัวเลย มีแค่ครอบข้าง
สกรูแล้วก็ ครอบข้างนี้ก็สกรูต่างหาก แล้วก็หลังคา PU โฟมนี่ก็สกรู อีกต่างหากนะคะ ถ้า ช่วงติดตั้งนี่เดี๋ยวจะรีวิวให้อีกทีนะคะ อันนี้ก็คือสั่ง หลังคา PU โฟมมาเรียบร้อยแล้ว อะไรเนี่ยค่ะ
ผ้าปู
เป็นรอยไม่ได้นะ
ผ้าห่มหนูอะ ผ้าห่ม
ค่ะ
1 2 3 4 5
ใช้ประกบวางประกบกันอย่างนี้นะคะหน้าหลังหน้าหลังนี่ค่ะ
กันรอย
ของปิ๊กนี่12แผ่นค่ะความยาว6เมตร15เซน เนี่ยค่ะเวลาเขายกเขาก็ยก2ต้องระวังนะคะ แล้วก็มีแผ่นรองอีกทีหนึ่ง นะคะก็มีคนช่วยอีกคนหนึ่ง3คน เนี่ยค่ะ นี่10แล้วค่ะเหลืออีก2แผ่น
ยกไป ยก
ต้องลองทุกครั้งทุกชั้นเลยนะคะเพราะว่ากันเป็นรอย
ไม่ของเรื่อง
เนี่ยค่ะช่วยกันนะคะนะ น้องก็ใจดีนะคะใจเย็นช่วย เพราะว่าบ้านปิ๊กนี่หลังคาหน้าบ้านแคบก็ต้องยกเข้ามา ค่ะ
นี่จะปีกตัวด้านล่างมันหนักมันฉีกออกนิดนึง
น้องเขาแนะนำเวลายกอะค่ะต้องยก PU ไปด้วย
ไม่โดนชีวิตด้านล่าง
กับตัวพื้นสีขาว
ใช่
การยกต้องระวังนิดนึงค่ะเพราะว่าการใช้2คนเดี๋ยวจะปิ๊กจะรีวิวอีกที
จับตัวนี้เลย
เดี๋ยวผมขอว่าอยู่หรอก
นะคะ ตอนนี้น้องเขาส่งมา แนะนำการยก แผ่น PU โฟมค่ะ แล้วก็ครบแล้ว12แผ่น6เมตร15เซนแผ่นละ6เมตร15เซนค่ะ เดี๋ยวก็จะ มีครอบข้างอีกครอบข้างนี้ความยาว3เมตร15เซน เหมือนกัน ตอนนี้เป็นครอบข้างค่ะ ครอบข้างมาแล้ว
นี่ครอบข้างใช่ไหม
รอบข้างครับ7แผ่นครับผมครับผม
7 ตัวนะ 3 เมตร 15นะ
ครับ
ครอบข้าง3เมตร15
แล้วก็เหลือไอ้อะไร
ตอนที่เราจะ
เหลือสกรูครับ
สั่งหลังคาเนี่ยค่ะต้องมีพนักงานมาเช็คของเราอีกทีนึงว่าต้องการประมาณเท่าไหร่อะไรเนี่ยอันนี้เขาไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะเพราะว่า เป็นบริการทางของทางร้านนะคะ เขาจะตอนแรกพี่กับแฟนนี้ก็คิดว่า3เมตร10จะ พอเขาบอกว่าต้อง3เมตร15ค่ะเพราะแขวนประกบด้วย คือทางร้านเขาบริการนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็มีสกรูก็ของเขาด้วย
หัวยิง
ก็สั่งมา250ตัว สกรูหลังคาแซนด์วิชนะคะ ของครอบข้างนี้เอามา 50 ตัว
อันนี้หัวยิง
มันจะคนละไซส์กันนะคะ
แถมอันนี้หัวยิงแถม แล้วก็อันนี้ถุงละ50
50นะ
อันนี้ค่ะสกรูของทางร้านที่เราสั่งมา
7 เซนครึ่งนะ 15
นี่ค่ะ
250ตัวครับ
150ตัว
250 ตัว70
แล้วก็ตัวสั้น 50ครับ
ตัวสั้นยิงครอบข้าง
ขอบข้าง
ครับ
ขอบข้าง50ตัวนะ
ครับถุงละ 50ครับ
ตัวยาวนี้สอง ตัวยาวนี่กี่มิลป้าดู
250
250
ด้วย
75
7.5
75นะ75โอเคตาม
7.5
นี่ครับ
ออเดอร์75
ดู
75มิล75เซนมิลนะ
ครับของ
70โอเค ความยาว75